ย้ำอีกนะว่าการปฏิบัติธรรมนี่อย่าลูบๆคลำๆ อย่าเหยาะๆ แหยะๆ นะ นั่งได้ชั่วโมงหนึ่ง 30 นาที 40 นาทีก็ถอยออกมาแล้ว โอ้ย ท่านให้เดินสายกลาง อย่ามาอ้างนะ ค้นพบสายกลางให้มันเจอให้มันได้นะ ครูบาอาจารย์ท่านกว่าจะค้นพบสายกลางได้นี่ ก็โอ้โห ล้มลุกคลุกคลานมา อาจารย์นายก็เหมือนกันตอนบวชอยู่ในป่านะ เห็นไหม พอค้นพบสายกลางได้นี่ หลวงตาในบางองค์บางท่านเห็นไหม เดินเหนือจากเหนือล่องใต้ไปอีสานโดยไม่ใส่รองเท้าเลย ไปนอนนี่ก็ไม่กางกลดกางมุ้งนะ นี่ ค้นพบสายกลางแล้วนำมาใช้ได้นะ ทีนี้บางองค์บางท่านบางรูปก็นั่งได้ข้ามวันข้ามคืนนั้นยาวไปเลย นี่ก็คือค้นพบสายกลางแล้วนำมาใช้นะ อย่าเหยาะๆ แหยะๆ นะ ทีนี้พอตื่นเช้ามา เราก็ไปกราบลาเจ้าอาวาส มุ่งหน้าไปบึงโขงหลง เพื่อที่จะไปแสวงหาวัดร้างต่อไป <laughs> ตามอาจารย์นายมา ตามอาจารย์นายมา <laughs>